กลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมกลับไปเป็นลูกน้องเขาเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณ มีความคิดว่าเฮ้ย ฉันอยากรวยฉันอยากประสบความสำเร็จฉันอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มันเป็นธุรกิจเดียวที่คุณควรจะทำ ถ้าคุณอยากรวยนะ แต่คุณไม่อยากรวย คุณต้องออกจากตรงนี้แล้วก็กลับไปทำงานประจำกลับไปรับจ้างกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม เข้าใจใช่ไหมครับ นะไม่ต้องคิดเองนี่คือความจริง นะ ทีนี้ นะ พูดมาถึงตรงนี้แล้ว คุณเข้าใจใช่ไหมว่า ตอนนี้มันเหลือแค่หนทางเดียว มันเหลือแค่หนทางเดียวที่คนทั่วไปเนี่ย จะรวยขึ้นมาได้ คนธรรมดาเนี่ย มันมีรายได้หลักสิบล้านร้อยล้านเนี่ย มีแค่ธุรกิจ เครือข่าย โอเค เข้าใจนะ ทีนี้ ต้องถามตัวเองว่า อยากรวยไหม นะ ไม่ใช่แบบอ๋อบอสเนี่ยฉันไม่เคยทำงานนี้นู่นนี่นะไม่คุณอยากรวยหรือเปล่า เข้าใจไหมครับถ้าอยากรวยก็ต้องทำงานแบบนี้ธุรกิจแบบนี้ เพราะว่าคุณจะไปทำงานประจำ คุณจะไปรวยจากสองมือคุณได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ นะครับ ทีนี้ธุรกิจเครือข่ายก็มีหลายแบบ ขายตรง ก็ใช่ ขายตรงก็ใช่นะ แต่มันเอาแล้วสามสิบปีแล้ว ขายตรงก็ใช่ ขายอาหารเสริมแบบมีตัวแทนก็ใช่ นะครับแล้วก็ล่าสุด ที่เรากำลังทำเนี่ย Affiliate Marketing นี่ก็ใช่อันนี้ใหม่ สิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยใหม่ นะ เหมือนเหมือนขายตรงเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ยุคแรกๆนู่นนะ โอเคแต่รูปแบบ รูปแบบการทำแต่งานมันก็ไม่มันไม่ไม่ต่างกันมาก นะ การทำการทำธุรกิจเครือข่ายให้เติบโตเนี่ยมันทำอยู่สามอย่างนะหนึ่งขายสองสร้างทีม สามสอนทีมขายทำแค่นี้ คุณทำสามอย่างนี้ ได้เก่ง คุณรวยแน่นอน คุณรวยแน่นอน นะ ทีนี้คุณรู้แล้วนะว่าคุณจะสร้างความร่ำรวยได้ยังไง จะได้ไม่ต้องหลงทาง จะต้องมานั่งเพ้อฝันอยู่ว่าชาตินี้จะรวยไหม อันดับแรกต้องเลือกยานพาหนะให้ถูกก่อน นะ ไม่ใช่ไปมานั่งมโนทำไปแล้วสักวันหนึ่งจะไม่ มันมีแค่หนทางเดียวเท่านั้น ทางเดียวเท่านั้นที่คนธรรมดาอย่างเราเนี่ย จะร่ำรวยขึ้นมาได้ก็คือต้องธุรกิจเครือข่ายเท่านั้น network เข้าใจใช่ไหม เพราะว่าเราไม่สามารถรวยได้จากตัวเราคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลย นะต่อให้เก่งขนาดไหนมันก็เป็นไปไม่ได้ อ่ะทีนี้ ในเมื่อเราเลือก ว่าเราอยากเป็นเศรษฐีละ นะ อยากรวยละ นะครับธุรกิจเครือข่ายก็เหมาะ นะเหมาะที่สุด เพราะว่าไอ้สองอย่างเจ้าของกิจการกับธุรกิจแฟรนไชส์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะเราไม่ได้แบบรวยอะไรขนาดนั้น โอเค ทีนี้ ผมจะไล่ step ให้ฟังว่าในธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ อะไรคือเครื่องผลิตเงิน นะอะไรคือเครื่องผลิตเงิน นะ นะ เครื่องผลิตเงิน นะผมจะโยงเครื่องผลิตเงิน ในธุรกิจเราก็คือคนนี่แหละ <coughs> นะ step แรกหนึ่ง เราขายของให้เป็นก่อน นะเราขายของให้เป็นก่อน พอเราขายเป็นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเรามีทักษะแล้ว เราขายเองคนเดียวไม่ทันถูกปะ เราจะต้องมีทีมขายเราก็ไปชวนเพื่อนญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่คนอินเทอร์เน็ตก็แล้วแต่เราก็ไปชวนเข้ามา และเราก็ มาสอนการขายให้เขา เข้าใจเราก็มาสอนการขายให้เขา พอเขาเริ่มขายเป็น เมื่อไหร่ นี่แหละ คือเครื่องผลิตเงินคือสาขาของเรา เข้าใจใช่ไหมครับคือสาขาของเราที่มันจะผลิตเงินให้เราได้มากมายมหาศาล การสร้างสาขาในธุรกิจเครือข่าย ไม่ต้องใช้เงิน ใช้เงินน้อยมาก แต่ต้องใช้ความรู้หรือทักษะค่อนข้างสูง นะแล้วที่น่าตื่นเต้นก็คือแล้วที่น่าตื่นเต้นก็คือคุณสามารถมีสาขาได้ไม่จำกัด มันจะรวยกว่าธุรกิจข้างนอก ยิ่งคุณมีทักษะมากมายขนาดไหนคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวย ผมสามารถสร้างรายได้วันละสองแสนนะในธุรกิจเก่าที่ผมไปทำนะ ผมใช้เงินแค่พันห้าเก้าสิบ แต่ผมมีทีมขายที่เยอะมากๆและทุกคนช่วยกันขายคนละไม้คนละมือและเงินมันก็เด้งขึ้นมา โอเค เพราะฉะนั้นยิ่งคุณมีทีมขายได้มากเท่าไหร่ รายได้ของคุณก็จะมากขึ้นเท่านั้น เข้าใจหรือเปล่า หนึ่งคนที่เราไปแบ่งปันที่เราไปชวนเข้ามา นั่นคือหุ้นส่วนของเรา นั่นคือทีมขายของเราเมื่อไหร่ที่เขาขายได้เราก็จะมีรายได้ เก็ตใช่ไหม เพราะฉะนั้น นะ ระบบ ใน Droprich ผังที่เราออกแบบไว้ โอเค ผังที่เราออกแบบไว้การจ่ายที่เราออกแบบไว้ นะ มันจะทำเงินให้พวกเรามากมายมหาศาล ระบบหลังบ้านคำนวณเงินหลังบ้าน นะครับใครก็ตามที่มีทีมเยอะ ครั้งนี้คุณจะรวยไม่รู้ตัวเลย แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ครั้งนี้ถ้าคุณชิล คุณก็จะไม่ทันเพื่อน เพราะว่าระหว่างที่คุณนอยแดกอยู่ คนเป็นแสนเป็นล้านเขากำลังขยันทำงาน โอเค ง่ายๆ พี เอ็น หนึ่ง สมมติถ้าเราเป็น บี โอ เราเป็น บี โอ หนึ่ง พี เอ็น หนึ่งสาขาเราทำเงินให้เราออเดอร์เราเท่าไหร่ ห้าร้อยบาท ถูกไหม เรามี พี เอ็น เกิดขึ้นเนี่ย เราได้แปดร้อยบาทอันนั้นคือเราสร้างสาขาเอง โอเคเราสร้างสาขาเองเราขายเองเราได้แปดร้อยบาท ถูกต้องไหมเราขายเองเราได้แปดร้อยบาท ทีนี้เราสอนเขาขาย หนึ่ง พี เอ็น เราได้ห้าร้อยบาทกำไรต่อชิ้น และถ้าเรามี ซี อี โอ ซี อี โอ จะสร้าง ให้เราออเดอร์ละสองร้อยบาท ถูกไหม หนึ่ง พี เอ็น สร้างให้เราห้าร้อยบาทต่อออเดอร์ ซี อี โอ สร้างให้เรา สองร้อยบาทต่อออเดอร์ ตัวเรา บี โอ ที่สร้างเองเราได้แปดร้อยบาทต่อออเดอร์ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ คุณลองจินตนาการดูว่าการที่คุณมีหนึ่ง พี เอ็น เกิดขึ้นเนี่ยคุณใช้เงินกี่บาท บางคนไม่ต้องใช้สักบาท และถ้าเขาขายเป็น คุณจะไปบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าทำ อย่ารวยนะอย่าสำเร็จนะ เราไปเบรกเขาไม่ได้เลยเว้ย เขาจะอยากรวยอยากสำเร็จเอง และพอเขาอยากรวยอยากสำเร็จ เงินมันก็จะถูกผลิตเข้ามาใน ไอ ดี ของเรา คุณเข้าใจใช่ไหม ซึ่ง ถ้าเรามีหนึ่งแสนสาขา ที่ผลิตเงินให้เราออเดอร์ละสองร้อยบาท <coughs> นะ เราจะได้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบโอ้ได้ได้เยอะ <coughs> สมมติถ้าเรามีหนึ่งแสนคน นะ เราได้ออเดอร์ละสองร้อยอ่ะลองคิดดูดิ นะ เราได้ ถ้ามีหนึ่งแสนคนนะ แล้วเกิดขึ้นแค่วันละหนึ่งเราได้วันละยี่สิบล้านนะ